ตั้งนะครับ เราได้ร่วมกันจัดกิจกรรม นะครับ ก่อนที่ถึงวันดีเดย์คือวันที่สี่ซึ่งจะเป็นกิจกรรมรณรงค์ใหญ่ เราก็จะมีกิจกรรมรณรงค์ในระดับพื้นที่ทุกหมู่บ้านนะครับ เราเรียกว่ากิจกรรมเคาะประตูบ้านทุกครัวเรือน โดยในวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นการเคาะประตูครั้งที่หนึ่ง โดยในวันนี้เราต้องการจะเคาะเพื่อจะให้พี่น้องตื่นตัวทุกครัวเรือนนะครับ นอกจากสื่อต่างๆที่เราได้ผลิตและได้เผยแพร่ผ่านทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผ่านทางหอกระจายข่าวต่างๆไปแล้ว ในวันนี้เราจะเคาะถึงตัวทุกครัวเรือนนะครับ พร้อมกันทั้ง แปดร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน เป็นการให้พี่น้องได้ทราบว่าในวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้คือวันลงประชามติ แล้วเราจะมีการเคาะประตูบ้านพร้อมกันครั้งที่สองในวันที่ ห้า สิงหาคม ซึ่งจะเป็นวันก่อนวันลงประชามติ สอง วัน เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้ ตื่นตัวนะครับว่าเหลืออีกสองวันจะถึงวันลงประชามติแล้วนะครับ จะได้ไปลงประชามติโดยพร้อมเพรียงกัน เรามุ่งหวังให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยโสธรในทุกหมู่บ้านได้มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการลงประชามตินะครับ โดยเรามุ่งเป้าที่จะให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์รณรงค์ให้มากที่สุด เพราะครั้งหนึ่งจังหวัดยโสธรเรานั้นเคยได้ชื่อว่าเป็นเมืองประชาธิปไตย เนื่องจากมีผู้มาลงคะแนนในการเลือกตั้งต่างๆ เป็นระดับต้นๆของประเทศ ในครั้งนี้เราก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยโสธรได้ออกมาใช้สิทธิ์ โดยพร้อมเพรียงกันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
ระยะนี้พบปัญหาอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่บ้าง
อ่า